ตื่นกันหูสายเลยค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนิดหน่อยนะ เห็นเปียกนิดหน่อย
Hello, hello, hello. Sorry. Video. Video.
อย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะมาโซนนี้ รถไฟแบบนี้ เราจะต้องยืนอยู่ทางเข้านะคะ แล้วก็จะมีพนักงานของร้านอาหารเนี่ยแหละค่ะ จะมีตัวแทนของแต่ละร้านที่จะพาลูกค้าเดินเข้าไปนั่งร้านของตัวเอง นั่งไม่เกินสิบนาที ตำรวจมาค่ะ เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าเป็นร้านที่ผิดกฎหมาย ตำรวจมา ตำรวจมา แต่ละร้านช่วยกันเก็บของแล้วไล่ลูกค้าขึ้นไปชั้นสอง ไหนไหน The police เพื่อนๆคะตอนนี้ร้านเริ่มปิดหมดเลย เพราะว่าตำรวจมา พอตำรวจมาคนเวียดนามที่ขายของโซนนี้จะปิดร้าน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lifewithfarang ค่ะ ตอนนี้เพชรอยู่ที่ไหนนั้น ดูโอ้โหอยู่ในนี่ มีอาหารด้วยนี่ ข้าวเหนียวมะม่วง Mango Sticky Rice ตอนนี้เพชรอยู่สนามบินดอนเมืองค่ะ กำลังจะเดินทางไปประเทศไหนนั้นไปดูด้วยกันเลยค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง สนามบินนะ โอ้ เพื่อนค่ะ ตอนนี้เพชรอยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ กำลังจะเดินทางไปเวียดนามนะคะ ไฟของเราจะเป็นรอบหกโมงเย็นยี่สิบ ไปถึงฮานอยก็ประมาณสองทุ่มค่ะ ดูซิว่าถึงสองทุ่มแล้วเราจะไปถึงโรงแรมกันกี่โมงกี่ยามกี่ทุ่มกัน ด้านหลังนี้ก็เป็นด้านเข้าตรวจหนังสือเดินทางนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในสแกนกระเป๋าก่อน ตรวจผ่านตม.แล้วก็ไปดูดิวตี้ฟรีกันค่ะ ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินที่เวียดนามฮานอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บันไดเลื่อนแบบว่า ช้ามาก เดินไวกว่า ยืนอยู่ที่สนามบินฮานอยเวียดนามนะคะ Actually, I don't know what name the airport. You know?
Nai Bai.
อ่าเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เพจยืนอยู่ที่สนามบินไนใบนะคะ ในเมืองฮานอยค่ะ บอกเลยว่าก่อนที่จะมาเวียดนามนี่มีความคิดว่า นึกไม่ออกว่าสนามบินของเวียดนามฮานอยหน้าตาเป็นยังไง แต่พอมาถึงแล้ว โอ้โห modern style ทันสมัยมากเลยค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้เข้าห้องน้ำมาบอกเลยว่าสุดยอด โอ้โห มาดูกัน
สำรวจห้องน้ำของสนามบินนอมไบของฮานอย เห็นแล้วก็น่าทึ่งค่ะ ห้องน้ำกว้างพื้นห้องน้ำของสนามบินแห้งสะอาดมาก สามารถนำกระเป๋าเดินทางเข้าไปในห้องได้ด้วย สนามบินเรียบง่ายนะคะ แต่ว่าแฝงด้วยความสะอาดเลย พื้นนี่ชอบมาก ความโล่งโปร่งของอาคาร ถือว่าทันสมัยค่ะ เทอร์มินอลสอง เป็นอาคารใหม่
เพื่อนค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถแท็กซี่ของสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เช็ค จี พี เอส แล้ว look like สามสิบ กิโลกว่า อย่างหนึ่งที่เดือนนี้เป็นเดือน พฤศจิกายน ปลายเดือนตุลา นี่ แอร์ธรรมชาติค่ะ เหมือนกับว่าเวียดนามไม่เปิดแอร์ให้ลูกค้านะ ถามไปแล้วหนึ่งรอบก็เงียบ บอกว่าร้อนร้อนเปิดแอร์ให้หน่อยก็ไม่เปิดนะคะ เปิดหน้าต่างแทน
อากาศตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศาค่ะ แต่คนที่เพิ่งเดินทางถือกระเป๋าแบกเป้มาเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเหงื่อชุ่มตัวนะคะ แต่ว่าคนท้องถิ่นนิยมไม่เปิดแอร์ค่ะในแท็กซี่ พอขึ้นรถมาเราก็มองสำรวจนะคะว่าเดี๋ยวนี้เวียดนามฮานอยพัฒนาขึ้นเยอะเลย ถนนเส้นใหญ่ขึ้นนะคะ จากสนามบินมุ่งเข้าสู่ตัวเมือง
อ่าสะพานนี้จำได้ สะพานนี้ตอนเย็นๆนี่รถจะติดมาก I remember this one.
นั่งรถแท็กซี่มาถึงโรงแรมก็เกือบสี่ทุ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ เก็บกระเป๋าเข้าห้องพักสำรวจนิดนึง มีน้ำสองขวดฟรีด้านซ้ายมือ
ค่ะตอนนี้เพชรก็เช็คอินโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้เดินออกจากโรงแรมมาประมาณ ห้าหกร้อย เมตร ก็มานั่งอยู่ ตลาดแบบ local นะคะ เป็น ร้านที่เรานั่งเนี่ยเป็นร้านที่ขาย เรียกว่าอะไร เผอเหรอ เผอก็เป็นสไตล์แบบนี้ค่ะ ด้านนอก ค่ะ
Wow, that's big. What do you want to drink?
ตอนนี้อาหารก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็เป็นเส้น เส้นขนมจีน น้ำซุป น้ำซุปแบบ ใส่มะเขือเทศ มีผัก สาหร่ายหรือเปล่า มีผักสด มีมะนาว ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะลองชิมอันนี้ ไม่เคยกินมาก่อน เคยกินแต่เผอที่เป็นไก่อะ อืม ลักษณะแบบว่าเปรี้ยวๆอ่ะ จะบอกว่าซุปหางวัว รสชาติแบบนั้น อืม เหมือนซุปมะเขือเทศ น้ำจะออกแดงๆ เขามีผักให้เราก็จะลอง ลองผักใส่เข้าไป มีมะนาว เราก็จะลองใส่มะนาวเข้าไป เดี๋ยวลองชิมเส้นดูว่าเส้นที่เวียดนามจริงๆเลยเป็นไง อืม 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 เหนียวนุ่มอร่อยนะ เหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มแล้วก็น้ำซุปออกเปรี้ยว ถือว่าอร่อยค่ะ
นี่เรียกว่าส่วนนะ ส่วนก็คือหมู นูดเดิลหมู ส่วน ห้าสิบ ห้าหมื่น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นตอนเช้าแล้วนะคะ เมื่อคืนมาถึงแบบว่าสี่ทุ่มกว่าเลย เช้านี้ตื่นกันโหสายเลยค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนิดหน่อยนะ เห็นเปียกนิดหน่อย อากาศเย็นสบาย เดี๋ยวจะเดินออกไปหาอาหารเช้าร้านกันเพื่อนๆด้วยกันเลย
เป็นวันแรกคืนแรกที่เข้าพักโรงแรมที่ฮานอย วิดีโอหน้าจะพาเพื่อนๆไปดูคุณภาพชีวิตของนักท่องเที่ยวเมืองเก่ากับคุณภาพชีวิตของนักท่องเที่ยวย่านโมเดิร์นของฮานอยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ตอนแรกเราพยายามเดินเข้าไปแค่สองคนนะคะ
เพราะไม่เคยรู้มาก่อนเลยการที่จะเดินเข้ารางรถไฟที่มีร้านกาแฟข้างทางแบบนี้ เพื่อไปหาร้านกาแฟทานเองตามใจชอบ ไม่สามารถเดินเองได้ค่ะ ต้องให้บุคคลเสื้อดำ แล้วก็จะมีคุณป้าคุณลุงทั้งหลายที่เป็นเจ้าของร้านแต่ละร้านนำพาเราไปร้านของเขา โอ้โห นี่คือเวียดนาม